เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องของนางไม้ที่ให้คุณ กับคนที่อยู่ในเขตพื้นที่ของเธอครับ พ่อเล่าให้ฟังว่า ตอนพ่อยังเป็นเด็ก มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง มีบ้านอยู่กลางสวนครับ แยกออกจากหมู่บ้านเลย อยู่กัน4 คน ผู้เป็นพ่อชื่อตาสิน เมียชื่อยายแดง ลูกชายคนโตชื่อพล และลูกสาวคนเล็กชื่อเพลา ในสวนของเขาจะมีต้นกระบากใหญ่3 คนโอบอยู่ต้นหนึ่ง อยู่ทางเข้าสวนของเขา ห่างจากถนนประมาณ40 เมตร ต้นไม้ต้นนี้มีลำต้นที่ตรงอวบสวย ผิวเป็นเงาวับเลยครับ ในวันพระใหญ่ข้างขึ้นหรือข้างแรม ครอบครัวตาสินจะนำขนมหวาน น้ำหวาน ผลไม้ มาตั้งบวงสรวงที่ต้นกระบากนี้เป็นประจำ เพราะพวกเขามักจะได้ยินเสียงดนตรีไทยแว่วออกมา ทางต้นบากต้นนี้ในทุกๆวันพระเลยครับ ตอนมาอยู่สวนใหม่ๆ ตาสินและครอบครัวไม่ได้นำเครื่องเซ่นมาถวายอย่างเช่นทุกวันนี้ จนมาวันหนึ่ง เมียของตาสินฝันไปว่า มีผู้หญิงหน้าตาสวยงามมาก ใส่ชุดไทยสีเลือดหมู มาบอกว่า ถ้าอยากให้พืชผักผลไม้ในสวน ออกดอกออกผล ไม่มีโรคไม่มีภัย สวยงามโตไว ให้นำผลไม้และน้ำหวานมาเซ่นไหว้ทุกวันพระ ครอบครัวของตาสินเลยลองทำตามดูครับ ตั้งแต่นั้นมา พืชผักผลไม้ของตาสินก็เหมือนจะสวยงามผิดหูผิดตา ได้ผลผลิตมากกว่าปกติ ครอบครัวก็อยู่เย็นเป็นสุข แม้แต่พวกที่ชอบขโมยผลไม้ในสวนก็ลดน้อยลงครับ เพราะมีข่าวลือว่า วัยรุ่นในหมู่บ้านอื่น 3-4 คน จะเข้าไปเก็บมะม่วงในสวนของแก แล้วโดนผีหลอก วิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิง พวกเขาเล่าว่า ขณะที่จะเดินผ่านต้นกระบากใหญ่ พวกเขาได้ยินเสียงเหมือนคนเขย่ากิ่งไม้แรงๆ พอพวกเขาหันขึ้นไปดู พวกเขาก็เห็นเหมือนเป็นผู้หญิงใส่ชุดไทย สีเลือดหมู นั่งอยู่บนกิ่งไม้ ยื่นมือยาวๆมาหาพวกเขา มือยาวมาก แล้วก็หัวเราะเยือกเย็น เหมือนจะบีบคอพวกเขาเลยครับ พวกเขาวิ่งกันกระเจิดกระเจิง เข้าหมู่บ้านไปทันที อีกครั้งหนึ่งมีควายของชาวบ้าน หลุดมาเข้าสวนของแก แต่ปรากฏว่า ควาย3ตัวที่หลุดมา ไม่ได้เดินกินพืชไร่ในสวนของแก แต่ทั้ง3ตัว ยืนอยู่ใต้ต้นกระบาก ไม่ไปไหน จนเจ้าของสวนมาเจอ และพากลับบ้านไปครับ ในฤดูฝนปีหนึ่ง ได้มีพายุเข้า ฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน เป็นเดือนกว่าก็ว่าได้ครับ ตาสินและครอบครัว คิดว่าผักที่ปลูกไว้ จะต้องตายหมดแน่ๆ เพราะน้ำอาจจะท่วมตาย ถ้าฝนยังตกหนักอยู่ติดต่อกันแบบนี้ เพราะสวนข้างๆบอกว่า ตอนนี้ผักกาด ต้นหอม ผักชีของพวกเขา เน่าตายหมดแล้วครับ จนอีกอาทิตย์หนึ่งฝนก็หยุดตก ปรากฏว่าในสวนของตาสิน ผักยังสวยงามเหมือนเดิมเลยครับ ไม่ได้เปื่อยเน่า เหมือนสวนที่อยู่ข้างๆกัน ครอบครัวของตาสินก็อยู่อย่างมีความสุขเรื่อยมา จนอีกประมาณ2 เดือนจะเข้าพรรษา เมียของตาสินก็ฝันไปว่า หญิงสาวใส่ชุดไทยสีเลือดหมู หน้าตาสวยงามมาก มาบอกเธอว่า อีก3 วันเธอจะไปแล้ว ให้เอาต้นกระบากใหญ่นี้ ถวายวัด เพื่อสร้างกุฏิให้พระสงฆ์ได้พักอาศัยในพรรษา ให้ครอบครัวของตาสิน อุทิศบุญให้เธอด้วย เมื่อถวายไม้ให้แก่วัดแล้ว ให้ครอบครัวของตาสิน ขุดเอารากที่งอขดเป็นวงพ้นดินขึ้นมา ของต้นกระบากใหญ่นี้ออกด้วย เมียของตาสินรับคำ แล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา และเล่าความฝันให้ตาสินฟังครับ ตาสินและครอบครัวก็รอให้ครบ3 วัน แล้วจะชวนชาวบ้านมาตัดไม้กระบากนี้ เพื่อนำไปถวายวัด สร้างเป็นกุฏิพระสงฆ์ให้ได้ใช้ในพรรษานี้เลยครับ ในวันที่3ขณะที่ตาสินและครอบครัวกำลังนั่งล้อมวงกินข้าวเที่ยงกันอยู่ ทั้งสี่คนก็ต้องตกใจ เมื่อได้ยินเสียงลั่นเปรี้ยเปรี้ย และเสียงคลืนโครมอย่างดัง มาจากทางต้นกระบากใหญ่ เมื่อทุกคนไปดู ก็ปรากฏว่าต้นกระบากใหญ่ต้นนั้น โค่นล้มลงไปทางทิศตะวันออก นอนแน่นิ่งอยู่ ตาสินและครอบครัว มองหน้ากันอย่างประหลาดใจครับ เมื่อถวายต้นไม้ให้วัด พร้อมอุทิศบุญให้นางไม้ต้นกระบากนี้แล้ว ตาสินและลูกชายก็แบกจอบเสียม เดินไปที่ต้นกระบาก เพราะผู้เป็นภรรยา บอกให้ไปขุดราก ที่โผล่พ้นดินขึ้นมา ของต้นกระบากนี้ออก ภรรยาและลูกสาว ก็เดินตามมาดูทั้งสองคนขุดด้วยครับ เมื่อขุดรากไม้ออกมา ปรากฏว่า ใต้รากไม้ใหญ่นั้นเป็นโพรง ใหญ่ประมาณลูกฟุตบอลได้ครับ ตาสินเลยเอาเสียมเขี่ยเขี่ยดู ก็เห็นเป็นเหมือนปากไหใบเล็กๆไม่ใหญ่มาก พอช่วยกันขุดดูรอบๆจึงรู้ว่าตรงนั้น มีไหโบราณสูงประมาณคืบกว่า ไม่ใหญ่มาก จึงช่วยกันเอาขึ้นมาดู ตรงปากไหเหมือนอุดด้วยดินเหนียว จึงช่วยกันแซะแซะทุบๆเพื่อดูว่าในไหเป็นอะไร เพราะมันหนักพอสมควรครับ เมื่อดินปากไหแตก ทั้งสี่ก็ต้องอุทานออกมาพร้อมกัน ทองคำ เพราะแสงที่สะท้อนออกมา มันแวววาวเหลือเกิน แต่มีไม่มากครับ ไม่ถึงครึ่งไห ทองจะวางอยู่ชั้นบน ส่วนข้างล่างจะเป็นพระพุทธรูปเล็กๆหน้าตักนิ้วหนึ่งได้ครับ ทำจากสำริด แต่เศียรขององค์พระที่มีประมาณ10 กว่าองค์นั้น เป็นทองคำทั้งหมดเลยครับ ตาสินเลยนำพระพุทธรูปไปถวายวัด เพื่อให้คนกราบไหว้บูชา และแบ่งทองคำไปขายครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งเก็บไว้เป็นสมบัติให้ลูกให้หลาน เงินที่ขายได้ครึ่งหนึ่ง แกก็นำไปทำบุญ ทำสังฆทาน เพื่ออุทิศให้นางไม้ต้นกระบากใหญ่ ที่ปกปักรักษา ให้อยู่เย็นเป็นสุข และร่ำรวยมาได้ จนถึงทุกวันนี้ครับ อีกเรื่องครับ พ่อเล่าให้ผมฟังว่า มีครอบครัวหนึ่ง ปลูกบ้านติดกับเชิงเขาลูกเล็กๆลูกหนึ่ง บ้านอยู่โดดเดี่ยวห่างไกลผู้คน เขาทำสวนทำไร่ หาของป่าออกมาแลกข้าวของ เหลือก็นำไปขายให้คนที่มารับ จากในเมืองเดือนละ2 ครั้ง ในสวนของเขาจะมีต้นมะม่วงป่าอยู่ต้นหนึ่ง ใหญ่ประมาณเกือบ2 คนโอบครับ มะม่วงต้นนี้จะออกลูกดกมาก ลูกจะเป็นลูกไม่ใหญ่ ประมาณไข่ไก่ได้ครับ เวลาสุกจะเป็นสีเหมือนมะปรางสวยงาม มีรสหวานมาก นกหนูจะมาเก็บกินกันเต็มต้นไปหมดเลยครับ มีอยู่วันหนึ่ง ตาคำนึกยังไงไม่รู้ จะตัดต้นมะม่วงต้นนี้ออก และจะเอาข้าวโพดมาปลูกบริเวณนี้ รุ่งเช้าของอีกวัน แกและเพื่อนอีก2 คน ก็ถือเลื่อยถือขวาน มีดพร้า เตรียมที่จะไปตัดต้นมะม่วงป่าต้นนี้ แต่ยังไม่ทันที่จะลงมือตัด แกก็เอามือกุมท้อง บอกปวดท้องมาก จนจะทนไม่ไหวเลยครับ เหมือนมีคนบิดไส้ของแกอยู่ตลอดเวลา เพื่อนๆพาแกกลับมาที่บ้าน รักษากันอยู่นานก็ไม่หาย ทั้งยาแผนปัจจุบัน ยาต้มสารพัด แกก็นอนร้องโอดโอยอยู่ เหมือนจะตายให้ได้เลย ด้วยความอ่อนเพลียแกเผลอหลับไป และฝันไปว่า มีหญิงสาวใส่ชุดไทยสีเขียวอ่อน มาบอกว่า ถ้าตัดต้นมะม่วงป่าต้นนี้ แกจะต้องตาย รุ่งเช้าให้ผู้เป็นภรรยา เอาหมากพลู ข้าวนึ่ง ข้าวหวาน ไปขอขมา แล้วก็จะหาย พอแกสะดุ้งตื่นขึ้นมา ก็เล่าเรื่องความฝันให้เมียและลูกชายทั้ง3 คนฟัง รุ่งเช้าผู้เป็นเมียก็ทำตามที่ตาคำฝัน ไม่นาน ตาคำก็หายเป็นปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ ตาคำเลยชวนเมียและลูกไปที่ต้นมะม่วง จุดธูปเทียนขอขมา และพูดขึ้นมาว่า ถ้านางไม้มีจริงแบบนี้แล้ว ก็ขอให้ครอบครัวของเขาเจริญรุ่งเรือง ทำสวนไร่นา ก็ขอให้งอกงามเป็นราคา ต้นไม้ในสวน ก็ขอให้มีลูกดกเต็มต้นทุกต้นเลยครับ ในปีนั้นตาคำขายผลผลิตในสวน ได้เงินมากมายอย่างที่ไม่เคยเป็น อยู่มาวันหนึ่งก่อนเข้าพรรษาในปีนั้น ทุกคนในหมู่บ้าน ต้องการที่จะบูรณะวัดวาอาราม เพราะเก่าทรุดโทรมมาก ต้องการเงินบริจาคมากมายครับ จึงป่าวประกาศให้ชาวบ้านทุกคนได้รู้ คืนนั้นตาคำก็ฝันไปว่า ผู้หญิงใส่ชุดไทยสีเขียวอ่อน หน้าตางดงามหมดจด ได้มาบอกเขาว่า พรุ่งนี้จะมีคนมาติดต่อซื้อ ลูกมะม่วงป่าสุกและห่าม ให้ขายให้หมด เอาเงินที่ได้ไปบูรณะวัดทำบุญ และให้ตาคำและครอบครัว กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เธอด้วย ตาคำสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็เล่าเรื่องความฝันให้ลูกเมียฟัง ทุกคนก็สงสัยว่า จะมีใครมาซื้อมะม่วงป่า สมัยนั้นหาคนซื้อยากมากครับ ทั้ง5คนคุยกันยังไม่ทันจบ ก็มีกลุ่มคน5-6คน เดินเข้ามาหาที่บ้าน ถามไถ่กันรู้ว่า กลุ่มคนเหล่านี้เข้ามาติดต่อซื้อไม้และของป่าหายาก หนึ่งในนั้นเป็นลูกชายของพ่อค้าใหญ่ที่อยู่ในเมือง พวกเขาบอกว่า ตอนเดินผ่านมาทางนี้ เจอหญิงสาวคนหนึ่ง รูปร่างหน้าตาสวยมากๆ บอกว่าอยู่บ้านนี้ และเจรจาขายมะม่วงป่าให้พวกเขา ให้พวกเขามาลองชิมดู ถ้าไม่อร่อย ก็ไม่ต้องซื้อครับ ด้วยหน้าตาที่สวยเหลือเกิน หวานหยดย้อยปานนางฟ้า การเจรจาที่ไพเราะ พวกเขาเลยเดินตามเธอมา แต่เธอขอแยกทางเดิน ไปที่สวนก่อนจะเข้ามาที่บ้านหลังนี้ ตาคำและลูกเมียเมื่อได้ฟัง ก็มองหน้ากัน และพากลุ่มคนทั้งหมดไปที่ต้นมะม่วง เมื่อทุกคนได้ชิมมะม่วงสุกจากต้นนี้ ก็ถึงกับอุทานออกมาว่า อร่อยเหลือเกิน มีเท่าไหร่เอาหมดเลยครับ จากการขายมะม่วงต้นนี้ ตาคำและครอบครัวได้เงินถึง30 บาท พ่อบอกว่าเงินจำนวนนี้ถือว่าเยอะมากครับ ในสมัยนั้น เพราะเงินเดือนของครูในหมู่บ้าน 4 บาทหรือ 6 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองครับ ควาย1ตัวสามารถแลกที่ได้เป็นสิบสิบไร่เลยครับ ที่ครอบครัวนี้ได้เงินจากการขายมะม่วงเยอะขนาดนี้ พ่อบอกว่า ไม่ว่าจะสอยลงมาเท่าไหร่ ก็เหมือนว่าไม่หมดสักที เกวียนที่ลูกชายพ่อค้าใหญ่จ้างไปขน ได้มะม่วงถึง3เกวียนแบบเต็มๆเลยครับ และคนที่มาซื้อบอกว่า จะมาซื้อทุกปี เพราะไม่เคยกินมะม่วงอะไร ที่จะหอมหวานอร่อย ได้ขนาดนี้เลยครับ ตาคำและลูกเมียนำเงินจำนวนนี้ไปถวายวัดทั้งหมด และกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แม่นางไม้ชุดเขียวอ่อน ตามที่เธอขอทุกอย่าง นับแต่นั้นมา ครอบครัวของตาคำก็เจริญรุ่งเรือง ค้าขายอะไรก็ประสบผลสำเร็จ จนเป็นคนที่มีฐานะคนหนึ่งในหมู่บ้าน ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข ตราบเท่าทุกวันนี้เลยครับ อีกเรื่อง เป็นเรื่องสุดท้ายของคลิปนี้ครับ เรื่องที่ผมจะเล่าเป็นเรื่องของนางไม้ ที่อยู่ในเสาเอกของบ้านครับ พ่อเล่าให้ผมฟังว่า มีครอบครัวหนึ่งบ้านอยู่ทางทิศใต้ของหมู่บ้าน บ้านหลังนี้ปลูกอยู่กลางทุ่งนาเลยครับ ติดริมห้วย พวกเขาเพิ่งย้ายออกไปอยู่ได้ประมาณเดือนกว่าๆ บ้านพ่อแม่จะอยู่กลางหมู่บ้านครับ ครอบครัวนี้ตาสิทธิ์จะเป็นหัวหน้าครอบครัว มีลูกที่ยังเป็นเด็กป.3 และป.5 เป็นชายและหญิง คนโตเป็นหญิง คนเล็กเป็นชายครับ ตอนที่เขาสร้างบ้านใหม่ที่ทุ่งนาของเขา พวกเขาใช้ไม้ที่พ่อแม่หาไว้ให้ หนึ่งในนั้นคือต้นตะเคียนท่อนหนึ่ง ที่มีอยู่ก่อนแล้ว เขาใช้ไม้ตะเคียนท่อนนี้เป็นเสาเอกของบ้าน ตอนที่เข้าไปอยู่ใหม่ๆก็ไม่มีอะไรครับ อยู่ได้ประมาณ20กว่าวัน คืนนั้นเป็นคืนเดือนดับ แรม15ค่ำ ขณะที่ทุกคนกำลังหลับอยู่ ทุกคนในบ้านก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงลั่นเปรี้ยเปรี้ย ดังมาทางเสาเอกของบ้าน เมื่อทุกคนมองไปที่เสาเอกนั้น ทุกคนก็แทบช็อก เพราะสิ่งที่พวกเขาเห็นคือแสงเรืองเรือง สีชมพูอ่อนๆ ข้างในนั้นเป็นหญิงสาว ในชุดไทยสีแดงเข้ม ยืนมองมาที่พวกเขา แต่สายตาที่มองมาเป็นสายตาที่เย็นชา ไร้ความรู้สึก บรรยากาศในบ้านตอนนี้เย็นเยือกหนาวสะท้าน สี่พ่อแม่ลูกนั่งกอดกันตัวสั่นสะท้าน ลูกทั้งสองคนก็ทำท่าเหมือนจะร้องไห้ มองหน้าพ่อแม่ แต่ก็ร้องไม่ออกครับ ตาสิทธิ์มองดูลูกเมียนั่งตัวสั่นสะท้านอยู่ ด้วยความสงสาร จึงรวบรวมความกล้าพูดออกไปว่า ถ้าพวกเราทำผิดพลาดอะไรไป พวกเราขอสมาแม่นางไม้ด้วย และถ้าไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองอะไร พรุ่งนี้เช้า พวกข้าน้อยจะไปหาต้นตะเคียนมาปลูก ไว้ทางเข้าบ้าน และขอเชิญแม่นางไม้เข้าไปสิงสถิตได้เลย คำพูดนี้เขาก็ไม่รู้ว่าเขาคิดได้อย่างไร แต่เหมือนมีอะไรดลใจ ให้เขาพูดออกมา เมื่อพูดจบ แม่นางตะเคียนชุดแดง ก็เดินหายวับเข้าไปในเสาเอกของบ้านทันทีเลยครับ พอเช้ามาตาสิทธิ์ก็ออกไปหาต้นตะเคียนต้นเล็ก ที่สามารถจะขุดไปปลูกได้ เขาเข้าไปหาที่ท้ายป่าช้า เขาก็เจอต้นตะเคียนต้นหนึ่งขนาดเท่าหัวแม่มือ ลำต้นตรงสวยงาม เขานำมาปลูก และก็อัญเชิญให้แม่ตะเคียนเข้าไปสถิต อยู่ด้วยคำพูดง่ายๆของเขา เขาหมั่นรดน้ำให้ต้นตะเคียนต้นนี้ ไม่ถึง3 เดือน ต้นตะเคียนต้นนี้ก็เติบโตรวดเร็ว ต้นใหญ่สองมือกำแทบไม่มิดอย่างปาฏิหาริย์ ลำต้นสูงตรงขึ้นไปมากกว่า3 เมตร พวกเขาจะจุดธูปเทียน ขอพรอยู่เป็นประจำทุกวันโกนวันพระเลยครับ อยู่มาวันหนึ่ง มีงานที่หมู่บ้าน ตาสิทธิ์พาลูกเมียเข้าไปช่วยงานที่หมู่บ้าน กลับมาก็น่าจะเช้าเลย เขาปิดบ้านใส่กุญแจไว้ครับ แล้วเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกคนในหมู่บ้านจดจำก็เกิดขึ้น คือมีหัวขโมย3 คน เข้ามางัดบ้านของเขา ขนเอาข้าวของมีค่า และเงินเก็บของตาสิทธิ์ด้วยก้อนหนึ่ง เมื่อได้ของแล้ว หัวขโมยก็จะรีบไป แต่พอออกมาพ้นประตูเท่านั้น พวกมันก็ต้องชะงัก และงุนงงสงสัย เพราะพวกมันเห็นหญิงสาวในชุดไทยสีแดง หน้าตาสวยงามเกินกว่าที่พวกมันจะเคยเห็น ยืนขวางบันไดบ้านอยู่ คนหนึ่งในกลุ่มของพวกมัน ถามขึ้นด้วยความเหิมเกริมว่า น้องสาวคนสวยเป็นใคร ทำไมเราไม่เคยเห็น บ้านอยู่ไหน มีแฟนหรือยัง แล้วมันก็หัวเราะชอบใจ แต่ยังไม่ทันที่พวกมันจะทำอะไรต่อ หญิงสาวแสนสวยชุดไทยสีแดง ก็ก้าวลงไปจากบ้าน ก้าวเดียวถึงพื้นดินเลยครับ แล้วหมุนตัวกลับมาทางพวกมัน ยืดตัวขยายใหญ่ขึ้น จนสูงเท่ากับหลังคาบ้าน แล้วยกมือชี้หน้าพวกมัน ตาแดงด้วยความโกรธเกรี้ยว พวกมันเหมือนจะรู้แล้วว่า สิ่งที่เห็นไม่ใช่คนแน่ๆ รีบกระโดดลงบ้านร้องวักวัก ไม่เป็นภาษาวิ่งหนีทันทีเลยครับ 8 โมงเช้าของวันต่อมา ตาสิทธิ์และลูกเมียก็กลับมาที่บ้าน แต่ก็ต้องแปลกใจ เพราะเห็นไอ้หนุ่มฉกรรจ์3 คน มาเดินรอบต้นตะเคียนหน้าบ้านที่เขาปลูกไว้ด้วยความเหนื่อยอ่อน ในมือยังถือห่อเงินของเขาอยู่ แค่นั้นเขาก็พอจะเดาออกว่าเกิดอะไรขึ้น จึงให้ลูกชายวิ่งไปตามชาวบ้าน และบอกให้ผู้ใหญ่บ้านออกมาด้วยครับ เมื่อชาวบ้านออกมาจับไอ้หนุ่มขี้ขโมย3 คน สาดน้ำ เขย่าตัวอยู่นาน กว่าพวกมันจะรู้สึกตัว พอรู้สึกตัวก็ร้องโวยวาย ดิ้นรนจะหนี ดีที่ชาวบ้านจับมัดไว้ก่อน ทั้ง3 คนเล่าว่า มาขโมยของบ้านตาสิทธิ์ เพราะรู้ว่าตาสิทธิ์ไม่อยู่บ้าน แต่เจอกับผู้หญิงชุดไทยสีแดง หน้าตาสวยงามมาขวางไว้ พวกเขารู้ว่าเธอไม่ใช่คน จึงพากันวิ่งหนี แต่ไม่ว่าจะหนีไปทางไหน ก็จะเจอเธอมาขวางหน้าตลอด หนีไม่พ้นเลยครับ จนหมดสติไป ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอีกเลย เมื่อชาวบ้านรู้เรื่อง เชื่อไหมครับว่า ต้นตะเคียนต้นนี้เต็มไปด้วยผ้าแดง ผ้าสีผ้าขาวหลากสีเต็มไปหมด ธูปก็ไม่เคยหมดควันเลยเกือบตลอดวัน เพราะรู้อยู่แล้วว่า คนในชนบทกับเรื่องแบบนี้ขาดจากกันไม่ได้ ไม่ว่าจะขอหวย โชคลาภ สารพัดอย่างเลยครับ และแม่นางตะเคียนต้นนี้ ก็ให้คุณกับคนในบ้านของตาสิทธิ์เรื่อยมา ไม่ว่าจะทำให้มีโชคมีลาภ ค้าขายร่ำรวย พืชพันธุ์ก็สวยงามขายได้ราคา และมีปริมาณมากกว่าของคนอื่นๆ จนมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน ก็ยังเจริญรุ่งเรือง เป็นผู้มั่งคั่งมั่งมีอีกคนหนึ่ง ในหมู่บ้านของผมเลยครับ